ผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนรอ Yaris Ativ Hybrid กันอยู่ใช่ไหมแต่ทีนี้ Toyota บอกว่าเรามีรุ่นคั่นเวลาอย่างตัว Nightshade มาดูกันว่ามันต่างกันตรงไหน มาเริ่มที่กระจกมองข้างกันก่อน แน่นอนว่าจากเดิมนั้น ออปชันนี้จะให้เฉพาะรุ่น Luxury เท่านั้น แต่คราวนี้ก็จะเอารุ่นพรีเมียมนั่นแหละ มาใส่กรอบแบบนี้กันบ้าง เรียกได้เลยว่าดีไซน์แบบนี้กระตุ้นสายตาให้ดูสวยงามขึ้นอีกนิดนึง แม้บ้านเราจะไม่ได้ล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว แต่ล้อนั้นก็จะเป็นการรมสีดำเพื่อให้ดูเข้มขึ้น จากเดิมนั้นก็จะมาเป็นแบบ two-tone ก็คือว่างานนี้ก็จะมีการแต่งดำสมชื่อ Nightshade เลยทีเดียว อีกออปชันหนึ่งที่จะมาพร้อมกันเลยก็คือสปอยเลอร์หลังที่คราวนี้ก็จะมาเป็นแบบสีดำเงา ซึ่งก็จะตัดกับบางส่วนที่จะมาเป็นแบบสีดำ ก็คือว่ามันจะได้ความเท่อีกระดับหนึ่งอีกด้วย อีกไฮไลท์หนึ่งของรถรุ่นนี้ก็คือหลังคาก็จะเป็นการตกแต่งด้วยสีดำเพื่อสอดคล้องกับกระจกมองข้างและล้ออัลลอยรวมไปถึงสปอยเลอร์หลัง ผมเชื่อว่าถ้าเห็นแบบนี้หลายคนก็บอกว่าโอ้โห มาแบบนี้คงได้หลังคาสีดำกันครบทุกสีเลยใช่ไหมล่ะ เปล่าเลยครับ เพราะว่างานนี้ก็จะมีทั้งเลือกทั้งสีขาวมุกซึ่งเราก็คุ้นเคยกันดี กับอีกสีหนึ่งใหม่แกะกล่องอย่างสีเทา Cement Grey ซึ่งจะเป็นสีเทานมที่หลายคนนั้นโปรดปรานกัน แต่ถ้าเกิดใครอยากได้สีอื่นนั้นต้องไปเล่นรุ่นตัวตั้งต้นอย่างพรีเมียมหรือ Premium Luxury ก็จะได้ไปนะครับ ส่วนเบาะนั่งคราวนี้ก็จะมาเป็นแบบหนังทั้งตัวตัดกับตะเข็บสีเงิน ซึ่งคราวนี้ลายเบาะก็จะเหมือนกับตัว Premium Luxury เลย รวมไปถึงแดชบอร์ดที่จะมีการบุด้วยหนังสีดำ เรียกได้เลยว่างานนี้แต่งเข้มทุกจุดตามชื่อ Nightshade จริงๆ แน่นอนว่าขุมพลังก็ยังคงเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตร Dual วี วี ที ไอ กำลัง เก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ มีแค่ขับเคลื่อนล้อหน้าเหมือนเดิม สำหรับราคาจำหน่ายก็จะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือก็คือ เจ็ดแสนทอนพันนั่นเอง แต่ทุกท่านคุ้นๆไหมครับ ราคานี้เหมือนเคยเจอที่ไหน ถูกต้องครับ นี่คือราคาของตัว Premium Luxury ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีข้อแตกต่างจากรุ่นนี้อยู่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวล้ออัลลอยเองก็ยังคงเป็นแบบสี two-tone ขนาด สิบหก นิ้วอยู่ ยังไม่มีการรมดำแต่อย่างใด แต่อย่างน้อยก็มีความสวยในแบบของมัน พร้อมกับสีรถที่จะมีหลากหลายขึ้น ทั้งเทาอ่อน เทาเข้ม สีดำ ไปจนถึงสีแดง หรือแดงอมส้ม แต่ไม่มีหลังคาดำกับสีเทานมมาให้ พร้อมกับไฟส่องสว่าง Ambient Light ที่แม้ว่าจะปรับสีได้เหมือนกัน แต่ว่าจะมีการเพิ่มตำแหน่งตรงช่องเก็บของด้านข้าง และบริเวณแผงแดชบอร์ด ส่วนตัวลำโพงนั้นจะมีการอัปเกรดให้เป็นของ Pioneer ซึ่งคุณภาพเสียงจะดีกว่ากันอยู่ประมาณหนึ่ง ปิดท้ายด้วยแผงแดชบอร์ดกับเบาะนั่งก็จะมีการหุ้มหนังสีแดง ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นอีกด้วย แน่นอนว่าถ้าเกิดใครสนใจไปดูได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศครับ